สบายดี พบกับกับผมอาวในรายการพิเศษในการอัดเสียงสปอร์ต จะเป็นการอัดเสียงสปอร์ตหยังนั้น ติดตามชมได้เลยครับผม
เมืองพนา
พอบาดลองมาฟังเบิ่งบัด เออ ลืมกดผิด มันบ่หมาย
พาดผ้าเบี่ยง ใส่โสร่ง นุ่งซิ่นหมี่ ปูสาด ใส่บาตร ศาลหลักเมืองพนา ศาลหลักเมือง
เออ โอเค ท่อนภาษากลางเด้อบัด
โอเคแม่นบ่
อ่า อีสานผ่านละ กลางเด้อบัด
เอาบ่
อ่า เอาเลย
เทศบาลตำบลพนา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร วันศุกร์แรกของเดือน ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ศาลหลักเมืองพนา ภายในงานมีกิจกรรมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเสวนาสภากาแฟ ด้วยการแต่งกาย ผ้าไทยพื้นเมือง สุภาพบุรุษ นุ่งโสร่ง พาดผ้าเบี่ยง ส่วนสุภาพสตรี นุ่งผ้าซิ่น ผ้าไทยอีสาน พาดผ้าเบี่ยง เพื่อร่วมใจกันสามัคคี สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี จรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการร่วมกันตักบาตรสร้างบุญกุศล
ฟังบ่
อืม
เทศบาลตำบลพนา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร วันศุกร์แรกของเดือน ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ศาลหลักเมืองพนา ภายในงานมีกิจกรรมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเสวนาสภากาแฟ ด้วยการแต่งกาย ผ้าไทยพื้นเมือง สุภาพบุรุษ
พื้นเมือง
นุ่งโสร่ง พาดผ้าเบี่ยง
ยังก็
พื้นเมืองเนี่ย
ส่วนสุภาพ
พื้น
ใหญ่ว่า
สตรี
เมือง
นุ่ง
แม่นบ่ผมผมหูฝาดบ่หรือจั่งใดลองฟังเบิ่ง
ด้วยการแต่งกาย ผ้าไทยพื้นเมือง สุภาพบุรุษ
พื้นเมือง
นุ่งโสร่งพาดผ้าเบี่ยง
เออ
ส่วนสุภาพสตรี
พื้นเมือง ค่อยๆไปก็ได้
นุ่งผ้าซิ่น ผ้าไทยอีสาน พาดผ้าเบี่ยง เพื่อร่วมใจกันสามัคคี
อ่านใหม่ก็ได้
อืม
สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี
แต่ภาษาอีสานนี่ผ่านล่ะ
จรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการร่วมกันตักบาตรสร้างบุญกุศล
สร้างบุญกุศล โอเค เทคสาม
โอเคเนาะ
อืม
เทศบาลตำบลพนา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร วันศุกร์แรกของเดือน ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนสายวัฒนธรรม ณ ถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ศาลหลักเมืองพนา ภายในงานมีกิจกรรมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเสวนาสภากาแฟ ด้วยการแต่งกายผ้าไทยพื้นเมือง สุภาพบุรุษ นุ่งโสร่ง พาดผ้าเบี่ยง ส่วนสุภาพสตรี นุ่งผ้าซิ่น ผ้าไทยอีสาน พาดผ้าเบี่ยง เพื่อร่วมใจกันสามัคคี สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี จรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการร่วมกันตักบาตรสร้างบุญกุศล
อ่า เอื้อยรู้บ่เป็นหยังข้อความสุดท้ายนี่ผมอ้างมาแต่ไส
ไม่ใช่
คำไอ้นั่นล่ะ ที่รองเณรเว้านั่นล่ะ ที่เป็น
อืม
คำแถลงเอามาเชื่อมโยงกัน
เทศบาลตำบลพนา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร วันศุกร์แรกของเดือน ในวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนสายวัฒนธรรม ณ ถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนา ศาลหลักเมืองพนา ภายในงานมีกิจกรรมมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเสวนาสภากาแฟ ด้วยการแต่งกายผ้าไทยพื้นเมือง สุภาพบุรุษ นุ่งโสร่ง พาดผ้าเบี่ยง ส่วนสุภาพสตรี นุ่งผ้าซิ่น ผ้าไทยอีสาน พาดผ้าเบี่ยง เพื่อร่วมใจกันสามัคคี สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี จรรโลงพระพุทธศาสนา ด้วยการร่วมกันตักบาตรสร้างบุญกุศล
ผ่านบ่
อืมอืม
ตามมึงเฮ็ด เดี๋ยวได้ไหนทักทายกล้องได้ไหน
อืม เอ้ยเอาได้เหนื่อยจะไปอ่าน
เออเอาไปอ่านกันละ นี่ เอาละครับอัดเสียงแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อต่ออยู่บ้าน เทป ไว้ เดือนมีนาคม ตามจริงมันก็เป็นงานของเดือนกุมภาพันธ์อัดไว้นะครับ เป็นหยังถึงอัดไว้ก่อนเพราะว่าผมก็ไปเห็นพื้นที่อื่นเขาประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องก่อนฮอดงานอีหลี มื้อนี้อัดไว้ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่โมงสี่สิบซึ่งอัดแล้ว ซึ่งผมกำลังจะบันทึกเก็บไว้ เพื่อ นำไปใช้ต่อในรอบหน้าก็ได้ เสียง นี่ยังบ่ได้ดัดแปลงหรือปรับแต่งหยัง เป็นหยังเหตุเพราะอิหยังถึงได้ไปเฮ็ดอยู่เรือนต่อเดี๋ยวผมจะได้บอกในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ขอบคุณครับที่รับชม ถนนวัฒนธรรม